หนูจะมาทำแพนเค้กนะคะ หนูจะทำกันสองคน หนูจะมาตอกไข่กันก่อนค่ะ ไข่จะแตกแล้วเนี่ย
เฮ้ยอุ้ย โอ้แกะเป็นแบบนี้มันก็เบียบมือได้ผม เฮ้ย จะไปบอกอะไรตรงนั้นอยู่นะ ยังไงต่อให้
นายเช็ดชู่เช็ดชู่เอา นี่เช็ดชู่มาให้ฉันหน่อย
เอาไป เฮ้ย
ไม่ใส่ ไม่ใช่
ต้องใส่ในแป้งก่อนเหรอ
ใส่แป้งก่อน
มันจะแกะไงอ่ะ แล้วปุ่มที่ออกมันอยู่ไหน
แกะหน่อย
กันไกลขอกันไกลหน่อย เอามาให้ เฮ้ยไปดีกว่าอีกตัวนี้
เห็นไหมฉันบอกแล้วใช่ไหม
ให้ใส่น้ำไข่ไก่นุ่มซอสนมสดและแป้งใส่
ฉันตอบ
ให้ใส่นุ่มก่อน
ใส่ ไม่เป็นไรค่ะฉันใส่อะไรก่อนก็ได้
แล้วกันไกลอยู่ไหน
ตัดนะ ไม่
มันจะเท
เดี๋ยวก็ตัดอย่างเนี้ยเอามา
ทำ
ดูนะ
เดี๋ยวรสี่ อุ้ย เดี๋ยวจะเป็นคนๆได้ไหมมันยังไงอะเมื่อกี้บันนำมาลองทำไหม ยอ
ฉันจะใส่แป้งแล้วนะ
ใส่ด้วยเหรอนิดเดียวอ่ะใส่อีกใส่อีกไม่ต้องมากไม่ต้องมากไม่ต้องมากพอแล้วพอแล้วใช่ไหมแหละ
เท่านี้เหรอ
ใส่อีกไหมพี่ ใส่หมด
ใส่หมดเลย
ต้องใส่หมดเลยเหรอ พอแล้วพัน เดี๋ยวมันทำไม่หมดแน่ๆเดี๋ยวมันหมด
ได้
ใส่หมดเลยเหรอ มันก็หมดสิเราไม่ได้ทำแพนเค้กมาหลายวันแล้วเนี่ย มันต้องทำไม่หมดเลยเหรอ
เราก็ต้องทำให้หมด
พอเถอะพี่มันจะหมดแล้วนะมันจะทำไม่ออกแล้ว เอาเถอะมันเถอะเราคนดีกว่าไหม
ได้
พี่แต่มันคงไม่ต้องหมดก็ได้นะ
ไม่ฉันอยากกวน
มาฉันกวนก่อนก็จะเจอนี่เหรอใช่นี่ผม
ไม่เขา กันอย่างนี้
อ๋อ มือแบบนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวก็
แล้วกวนให้เท่ากันเหรอให้มันเป็นน้ำเหรอ
ใช่
มันเป็นน้ำยังอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
เราลืมใส่นี่ เอาคนก่อน
ใส่แล้วใส่น้ำไปเลย อุ้ย แล้วก็ต้องกวนก่อนไหม
ทีนี้ใส่หนูไม่วัดเหรอ
ไอ้นี่
ใส่หนูไม่วัดเหรอ
อ๋อ
หมดเลย ฉันอยากคนมั่งอ่ะ
เดี๋
ไม่ฉันอยากคนมั่ง
ยวก็เสร็จแล้วนี่ ทำไม
นี่
ฉันทำเฮ้ยเราไม่ช่วยกันสองคนไหมนี่ปันเป็นคนจับมาเมื่อกี้ ปันทำให้แล้ว อุ้ย เสร็จแล้วใช่ไหมเมื่อไหร่ให้มันเป็นน้ำอุ้ย กลายเป็นไข่
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวปล่อยก่อน
หนิงหนิง แล้วต้องทำเค้กแล้วไงต่อ
ไม่
แล้วมีนมสดไหมล่ะ พักไว้ 15
ต้องใส่เพิ่มอีก
อะไรใส่เพิ่มอีกอ่ะ
แป้ง
ใส่เพิ่มอีกละ15พอ โอ้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ตัวเองทำหัวแบบนี้หรือจะมัน พอเลยไหมปัน เฮ้ยนั่นปันไปเลียอะไรอย่าไปเลียแป้งเหรอ
ไม่อะ
ปันเราคนเลยก่อนโดนคนตรงไหนที่ปันสอน
ไม่เดี๋ยวฉันขอคนบ้างนะ
ทำไมปันทำเป็นล่ะโอ้ย
ง่ายจะตาย
อุ้ย มันหกแล้วแป้ง
ไม่เป็นไร
ถ้าอยากกวนมากได้ไหม
เธอกวนแล้วเมื่อกี้อะ
ไม่ใช่นี่เราไม่ควรสองคนไหม มันก็ควรได้น่ะ มันต้องมีสองอันแหละ
มันแข็งเธอ
แล้วเมื่อกี้มือแบบไหน
มันทำดูมันแข็งไหม
มันเดี๋ยวเราจับมือนี่ไหมต้องจับแบบนี้หรอ
อ่ะทำเลย
ก็ทำให้จับแบบไหน
แบบนั้นแหละ
แบบนี้ได้ไหม
ได้
นี่มันร้อนทำไมเราทำไมแป้งมันอยู่ในนี้มันเอาเทออกก็ไม่ได้ ก็เทได้สิเดี๋ยวมันทำไมมันติดแล้ว ต้องคนให้เท่ากันก่อนสิให้มันน้ำเยอะๆให้เราทำแบบนี้เหรอ
แป๊บนึง เดี๋ยวฉันขอทำบ้างได้ไหม
เมื่อกี้ปันไม่รู้เหรอ
เมื่อกี้เธอทำอะไรเดี๋ยวฉันทำบ้าง
เมื่อไหร่เสร็จเนี่ย ใ
มันเหลือมากเลยอ่ะ
ส่ไข่ไก่ นมสด นี่นมสดไม่อะปันต้องใส่นมสดด้วย
แม่หนุ่มไส้ไปเดียว
โอเค ใส่นมสดแล้วใช่ไหมใส่แป้งใส่อะไรก็แล้ว ปลาผสมแล้วตีส่วนผสมให้เข้ากันปักไว้15 นาที หยดแป้งลงบน เนยหรือน้ำมันที่ร้อนดีแล้ว ข้อหนึ่งก็เริ่มปั่นไส้ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวข้อสอง หยดแป้งลงบนกระทะที่ ทาเนยหรือน้ำมันที่ร้อนดีแล้ว เสร็จยังมันก็เรากันยัง
เดี๋ยวตรงนี้ อีกหนึ่ง
ก็จะพ่อก็ป่าไปเจอ ฉันจะไปดูหน่อย เอาเลยเลย
นี่พี่มานี่เร็วมาดูสิ
มันก็ใกล้จะหมดแล้ว
ได้ส่งอะไร
เราก็สุคนให้มันเริ่มดูเรื่อยๆอยากกินหมูไหม
ไม่
เอากินมันอร่อย
เดี๋ยวเราพักแป้งที่15 นาทีนะคะ
ใช่ เคี้ยวยากจัง
อร่อยมาก
น้ำตาลหมู ตึงปะนั่นมันมองไปดูมองจานนึงมึงเป็นคนเย็บเลย เอามาฮะเอามา เฮ้ย ปัน มาหาพี่เร็วพี่ขโมยนี่ได้แล้วนะ